สาวฝรั่งอัดคลิปรีวิวโซนขายเครื่องสำอางในซุปเปอร์มาร์เก็ตเมืองไทย สุดทึ่งมีครบครันไม่ต่างจากบิวตี้ช็อปชื่อดัง ทั้งแต่งหน้าทำผม งานผิวอาหารเสริม ฝรั่งบางคนบอกแค่เข้ามาในเซเว่นเมืองไทย ก็ได้อุปกรณ์แต่งหน้าครบแล้ว กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงขึ้นมาในหมู่ของชาวต่างชาติซะอย่างนั้นนะครับ สำหรับโซนขายเครื่องสำอางในซุปเปอร์มาร์เก็ตและอุปกรณ์เสริมความงามในเมืองไทย ที่ฝรั่งเขาดูจะแปลกใจเป็นพิเศษเลยนะครับ โดยเรื่องราวนี้เนี่ยมาจาก account TikTok ที่มีชื่อว่า How to Travel Full Time ของคุณเคซี่ โดยเธอเนี่ยเป็น content creator ชาวฝรั่ง มีอาชีพเป็น digital nomad ที่ดูจากช่องของเธอแล้วเนี่ย เธอน่าจะมาทำคลิปรีวิวสิ่งต่างๆ ที่เธอพบเจออยู่ในเมืองไทยซะเป็นส่วนใหญ่มาสักระยะแล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่มันมีประเด็นที่น่าสนใจและผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ คลิปที่เธอรีวิวการซื้อเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เสริมความงามในเมืองไทย ที่เราคนไทยอาจมองและพบเจอเป็นสิ่งที่เคยชิน และคิดว่าเป็นเรื่องที่ปกติ แต่สำหรับชาวฝรั่งแล้วเนี่ย เขาดูจะแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมประเทศไทยมีเครื่องสำอางขายอยู่ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปด้วย แทนที่จะเป็นร้านขายเครื่องสำอางหรือ beauty shop โดยเฉพาะ โดยคลิปนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยที่คุณเคซี่ได้มาพูดหน้ากล้องนะครับว่า ผู้คนคงคิดว่าถ้ามาประเทศไทยแล้ว จะไม่สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์แต่งหน้าได้ วันนี้ฉันจะมาบอกให้พวกคุณรู้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณมากรุงเทพ คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการเลย หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปอีกมุมหนึ่ง และคุณเคซี่ก็ได้บอกนะครับว่า ตอนนี้ฉันอยู่ในร้านที่มีชื่อว่าโลตัส ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ร้านเสริมความงามหรือ beauty shop มันก็เหมือนกับซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่ฉันจะแสดงให้พวกคุณเห็นว่า ในนี้มีผลิตภัณฑ์แต่งหน้าอะไรบ้าง หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปตอนที่เธอยืนหน้าเคาน์เตอร์เครื่องสำอางแล้ว และแนะนำว่า นี่คือของเมเบลีน รองพื้นราคา 300 บาท ลิปสติกก็ราคา 300 บาท และเธอก็ได้ไปชี้ที่ cleansing ล้างเครื่องสำอาง และบอกว่าดูนี่สิ เห็นได้ชัดว่าน้ำยาล้างเครื่องสำอางที่ดีที่สุด ราคา 262 บาทสำหรับขวดใหญ่ หลังจากนั้นเธอก็ไปดูมาสคาร่าซึ่งราคา 280 บาท หลังจากนั้นเธอก็เดินไปยังโซนที่เป็นพวกอุปกรณ์ทำผมนะครับ ซึ่งมีให้เลือกมากมายเช่นกัน เช่น ที่หนีบผมและไดร์เป่าผมชนิดต่างๆ หลังจากตรงนี้เสร็จเธอก็เดินตรงไปยังที่ขายอาหารเสริมและคอลลาเจนต่างๆนะครับ จากนั้นตัดภาพไปตอนที่เธอถ่ายตรงผลิตภัณฑ์สระผม ซึ่งเธอก็ถึงกับบอกเลยนะครับว่าที่นี่มีผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมนับล้านให้คุณเลือก และเธอก็ปิดท้ายคลิปด้วยการถ่ายมุมกว้างของโลตัส และก็บอกนะครับว่าร้านนี้มีขนาดใหญ่มาก ถ้าคุณอยู่แถวใกล้ๆอ่อนนุชก็มาที่นี่ได้เลย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวไปนี่เอง เมื่อคลิปรีวิวซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายเครื่องสำอางในเมืองไทยถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียของคุณเคซี่แล้วเนี่ย ก็ทำให้มีชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างฝรั่งคนแรกเนี่ยเขาได้เข้ามาบอกนะครับว่า แม้แต่ในเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีทุกสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนถัดมานะครับ เขาบอกว่าอุตสาหกรรมเครื่องสำอางในประเทศไทยนั้นมีขนาดใหญ่มาก ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนถัดมานะครับ เขาบอกว่าคุณสามารถซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทั้งหมดได้ในแพ็กเกจแบบเล็กๆ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและคุณสามารถซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าได้อย่างครบครัน ด้วยราคาต่ำกว่า 500 เหรียญสหรัฐ ซึ่งรวมถึงมาสคาร่าอีกด้วย ความคิดเห็นถัดไปคนนี้ได้มาให้ข้อมูลนะครับ โดยบอกว่าเรื่องที่คุณจะต้องรู้ก็คือ ร้านค้าเหล่านี้มีเจ้าของเดียวกันทั้งหมด เช่น แมคโคร เซเว่นอีเลฟเว่น ฝรั่งคนนี้เขาน่าจะหมายถึง CP นะครับ ที่เป็นเจ้าของทั้งแมคโคร โลตัส และเซเว่นนะครับ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนถัดมานะครับ แน่นอนคุณสามารถซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าที่นี่ได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนผิวดำ ฉันขอแนะนำให้คุณนำเฉดสีมาเอง รองพื้นในเอเชียมีขอบเขตที่แคบกว่าในสหภาพยุโรปหรืออเมริกา ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันแนะนำให้ไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางที่ร้านวัสันหรือ Eve and Boy ความคิดเห็นต่อมานะครับ อย่าลืมดูสติกเกอร์สีเหลืองที่แปะอยู่ด้วยล่ะ มันคือสินค้าลดราคา ความคิดเห็นของฝรั่งคนถัดมานะครับ โดยบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรือว่าที่ประเทศไทยมีร้านบูธรวมไปถึง Eve and Boy ที่มีชื่อเสียงด้วย หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาเสริมให้ข้อมูลนะครับ โดยบอกว่าแล้วก็มีร้านเซโฟราด้วย แล้วก็มีอีกคนให้ข้อมูลเสริมเช่นกันนะครับ โดยบอกว่าร้านที่คุณพูดถึงมีเฉพาะในกรุงเทพและเมืองใหญ่ๆเท่านั้น ในขณะที่โลตัสมีอยู่เกือบทุกที่ในเมืองไทย แล้วก็มีอีกคนก็ให้ข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับ โดยบอกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นก็เช่นกัน หลายคนอาจมองข้ามการซื้อเครื่องสำอางที่นี่ไป แต่ฉันชอบมันมาก ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนถัดมานะครับ โอ้ พวกเขามีลาเนตด้วยเหรอ ฉันไม่เคยพบสิ่งนี้ในนิวซีแลนด์เลย ฉันกำลังจะมาเมืองไทยในปลายเดือนนี้ หวังว่าพวกเขาจะมีแบรนด์ที่หาซื้อไม่ได้ในนิวซีแลนด์นะ หลังจากนั้นก็มีคนไทยเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าใช่ที่ประเทศเรามีเคาน์เตอร์ของ Laneige ด้วย ในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมนะครับ โดยบอกว่ามีในเซโฟราด้วย หลังจากนั้นต้นเม้นก็เข้ามาตอบกลับนะครับ โดยบอกว่าเซโฟล่าไม่มีสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วก็มีพี่คนไทยอีกคนหนึ่งมาให้ข้อมูลตอบคนนี้ไปนะครับ โดยบอกว่าในเมืองไทยคุณสามารถซื้อเครื่องสำอางแบบออนไลน์ได้ และคุณจะได้ของแถมอีกด้วย ความคิดเห็นถัดมานะครับโลตัสเคยเป็นเทสโก้โลตัสมาก่อน ขอเพิ่มเติมข้อมูลหน่อยนะครับ ชาวต่างชาติเขาจะรู้จักห้างเทสโก้นะครับ ส่วนที่ไทยเราเนี่ยจะรู้จักกันในนามเทสโก้โลตัสมาก่อนนะครับ ก่อนจะมีการเปลี่ยนเจ้าของและเป็นโลตัสอย่างเดียวในปัจจุบันนะครับ ความคิดเห็นถัดมานะครับ คุณสามารถซื้อเครื่องสำอางได้ที่ EVEANDBOY ในเมืองไทย มันคล้ายๆกับเซโฟราในเวอร์ชั่นไทย ความคิดเห็นถัดไปเนี่ยชาวต่างชาติคนนี้ได้มาตั้งคำถามแปลกๆนะครับ โดยบอกว่าใครเขาแต่งหน้าในอากาศร้อน 30 องศาบ้างล่ะ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับว่าทำไมจะทำไม่ได้ แล้วก็มีพี่คนไทยอีกคนเข้ามาบอกนะครับว่า 38 องศาเราก็แต่งได้จัดเต็ม 15 ชั่วโมง สบายๆ แล้วก็มีคนไทยอีกคนเข้ามาสมทบนะครับ โดยบอกว่าเพราะเหตุนี้ไงเครื่องสำอางของเราจึงเป็นเครื่องสำอางที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็มีพี่คนไทยอีกคนเข้ามาสมทบพี่คนนี้ครับ โดยบอกว่าคนที่อยู่เมืองไทยเขาแต่งหน้าแบบเอเชีย จึงทนร้อนไม่ละลายเหมือนการแต่งหน้าแบบตะวันตก ความคิดเห็นถัดมานะครับ ธุรกิจเครื่องสำอางมีขนาดใหญ่ในประเทศไทย เพราะที่นี่ผู้ชายก็ใช้เครื่องสำอางเหมือนกัน ความคิดเห็นถัดมานะครับบิ๊กซีก็มีเครื่องสำอางเยอะเหมือนกันนะ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันขอแนะนำให้ซื้อเครื่องสำอางที่ร้านวัตสันหรือ EVEANDBOY ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติทั้งหมดนะครับ ที่มีต่อคลิปรีวิว โซนขายเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมความงามในซุปเปอร์มาร์เก็ตของเมืองไทยนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นว่าบางสิ่งที่เราเคยชินเนี่ยอาจมีคุณค่าในสายตาของชาวต่างชาติก็ได้นะครับ และก็อาจจะมองเป็นข้อดีได้นะครับ ในเรื่องของสินค้าและบริการของเมืองไทย ที่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาดูจะชื่นชอบกันเป็นพิเศษนะครับ แต่นอกเหนือจากข้อดีตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะพัฒนาข้อดีอื่นๆ ให้เป็นที่พูดถึงของชาวต่างชาติเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร และใครเคยไปต่างประเทศทางยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยพอให้ข้อมูลได้บ้างไหมครับว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นั่นเนี่ยเขามีโซนขายเครื่องสำอางและอุปกรณ์เสริมความงามแบบเมืองไทยหรือเปล่า ถ้าใครมีข้อมูลอย่างไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ใต้คลิปนี้ให้ผมได้รับรู้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง SF News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ